ใจ
เป็นบ้าติ
ไอ้ไอ้บ๊อบไอ้เฮ้าเนี่ยมันบอกเป็นจะสั่งดิแต่มัน ไปแล้วมึงกับลูกน่ารักออกตลอดไม่ได้นะ
พูดบ้าเตี่ย
เอา บอกว่าอย่าเบาแบบนี้
พูดบ้าเตี่ย
เอา บอกว่าอย่าเบาแบบนี้
พูดบ้าเตี่ย
เอา บอกว่าอย่าเบาแบบนี้
เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอะไร เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอ
อะ what what ลูกชายสุดหล่อ
ให้ได้นะครับลูก
เอาชนะได้นะครับลูกแบบไหน อ๋อเอาชนะได้นะครับลูก อ๋อครับ